แฟนคลับจับตา อุ้มลักขณาซุ่มปลูกต้นรักครั้งใหม่หลังเจ้าตัวโพสต์คลิปติดชายหนุ่มคนหนึ่ง พร้อมตั้งแฮชแท็กชวนเอ๊ะ หลังจากที่กลับมาใช้สถานะโสดพ่วงด้วยตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งพราวเสน่ห์ก็ทำเอาหนุ่มๆหันมาแย่งกันขายขนมจีบจนหัวกระไดไม่แห้งกันทีเดียว สำหรับนักแสดงสาวอุ้มลักขณาที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศตัดขาดความสัมพันธ์สามีภรรยากับหนุ่มบอลกฤษณะ เหลือเพียงพ่อแม่ที่ดีของลูกสาวเพียงเท่านั้นทว่าเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวถูกจับตาซุ่มปลูกต้นรักกับหนุ่มคนใหม่ ก่อนหน้านี้อุ้มลักขณาได้หิ้วกระเป๋าบินลัดฟ้าไปเที่ยวที่ประเทศฮ่องกง พร้อมโพสต์ภาพอวดบรรยากาศสวยๆให้แฟนคลับได้ชมกันอีกด้วย แต่งานนี้ดูเหมือนหัวใจของเจ้าตัวจะกลับมาเป็นสีชมพูสดใสอีกครั้ง เมื่อชาวเน็ตสังเกตเห็นสาวอุ้มโพสต์ภาพดินเนอร์บนเรือสุดหรูกับใครบางคน อีกทั้งยังมีคลิปวิดีโอเดินคู่กับชายหนุ่มปริศนา เผยให้เห็นเพียงแค่เงาสะท้อนจากแสงแดดเท่านั้น พร้อมเพิ่มความรักหวานด้วยการเลือกเพลงประกอบคลิปเป็นเพลง ตั้งแต่มีเธอฉันมีความสุขของวิโอเลต วอเทีย อุ้มลักขณาโพสต์คลิปติดชายปริศนา ล่าสุดดูเหมือนเป็นการตอกย้ำความหวาน เมื่ออุ้มลักขณาได้ออกมาโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอ ขณะที่เจ้าตัวกำลังท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรี และคลิปที่แฟนคลับจับตาก็คือคลิปที่อุ้มลักขณา กำลังซ้อนท้ายเจ็ตสกีชายหนุ่มคนหนึ่ง พร้อมกับโอบเอวหนุ่มคนดังกล่าว และได้ระบุแคปชั่นว่า Falling in Love คานยานาบุรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดับเบิลหน้า ซึ่งหลายๆคนก็แห่เดากันว่าแฮชแท็กของสาวอุ้มนั้น เป็นการบอกใบ้ตัวอักษรชื่อของหนุ่มคนใหม่หรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามอุ้มลักขณาจะซุ่มปลูกต้นรักกับคนใหม่หรือไม่ สุดท้ายก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาบอกเองดีกว่าจ้า